ดพร้าวก็
ลาดพร้าวเป็นทีมจากลาดพร้าวก็ก็เครือเดียวกัน
ฮาเลม ใช่ ก็เหมือนพี่น้องเหมือนกันฮาเลมก็ไปด้วยกันอยู่
ครับ อืมเป็นไงตอนนั้นผลการแข่งขัน
แล้วก็ที่ใต้ก็มี ได้แชมป์ด้วยนะ
จริงดิ
ที่รอบประเทศอะ
รายการ
ไอ
ปิดปิดถ้าถามเอ็กกับฮาเลมปิดลีกสองรายการปิดถ้าถามเอ็กกับฮาเลมปิดลีกสองรายการของ
ปิด
อืม
บอล น้ำดื่มโกไอ
ที่เงินล้านแรก
คาปูชิโน่นะครับ
ที่เหลือที่
จะเป็น เออสามแสนสองครั้ง
ครับ
เออ
ในในของ
อืม
ปีนี้มั้งสองครั้ง
ก็คือเอ็กซ์เฮเลม
ครับ
แล้วน้องนาวินฮะเคย
ครับ
X กับใครที่ไม่ใช่อามิตี้
เคยเอ็กกับ น้องเจมส์ครับ
น้องเจม
ของพี่ต้น
ซี เอ็น บี เคยไหม ซี เอ็น บี
เคยครับ
มีเคย มีใครอีกไหมฮะ
ของพี่น่าจะ
แต่มีแค่สองสองทีมที่ที่ที่หลักๆอืม
ครับเอ็กกับน้องเจมส์ก็ได้แสนหนึ่งแสนแสนสองครับของนั้น
ได้แชมป์ด้วย ที่ไหนรายการนี้
ไอรายการที่ยาจริงที่ แอร์พอร์ตครับ
อืม
ตอนนั้นเองน้องเจมส์ได้แสนสองครับ
โอ้ยได้แชมป์เยอะเนี่ย นั่นคือการทำทีมที่แบบ X กัน X จน X X X จนมาเจอ
เป็นทีมเดียวแล้ว
X ที่ลงตัวที่สุด
นะครับ
แล้วก็ทำให้คว้าแชมป์ ปีนี้ได้กี่แชมป์แล้วพี่ สองพันยี่สิบสี่
อันนี้ปิดไฟ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โจ๊กรับโทรศัพท์นะครับใครโทรมาฮะ <laughs> อ่ะอ่านคอมเมนต์กันต่อดีกว่า อ่า ท้ายปีนี้ในช่วงเดือนธันวาคมเหลือกี่รายการครับที่ส่งแข่งขัน
น่าจะมีเงิน
หลักๆคือเงินล้านนี้ปะ
เงินล้าน
เงินล้านนี่ครับ
เงินล้าน
แล้วก็มียูยี่ห้า
อยู่ยี่สิบห้าที่ไหนฮะ
บอมเปียกครับ
บอมเปียกรายการบอมเปียก
อ๋อรายการบอลเปียกนะฮะฝากนะฮะ
ให้ ให้ ให้ดาวรุ่งไปฉายแสงครับ
อืมฝากรายการบอลเปียกนะฮะอยู่ยี่สิบห้านะครับเงินแสนถึงไหมไม่ห้าห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นแชมป์ห้าหมื่นใช่ไหม
ห้าหมื่น
ครับ
แชมป์ห้าหมื่นครับ
ที่เห็นเห็นจัดร่วมกับสารวัตรเด่นมิตร
ใช่ครับ
นะครับก็ใครมีทีมอ่าดาวรุ่งพุ่งแรงพุ่งกระฉูด ปูดปานก็ส่งได้นะครับรายการบอลเปียกนะครับมาช่วยผมโปรโมทอยู่นะฮะส่งภาพแล้วแต่ผมยังไม่โพสต์นะครับมันไส้มันครับอ่านะฮะ อ่ะก่อนจากกันเดี๋ยวให้อ่าพี่โจ๊ก นะฝากถึง ฟุตบอลเดินสายที่เป็นทั้งอ่าแฟนคลับเราแล้วก็แฟนคลับฟุตบอลเดินสาย อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับ ที่เขาเชียร์เราแล้วก็ที่เขาดูฟุตบอลเดินสาย
ผมผมขอบขอบคุณฟุตบอลเดินสายนะครับผมว่ามันมันได้เปิดโอกาสให้แบบนักบอลที่แบบ ยังไม่ถึงขั้นลีกที่ได้
อืม
มันเขาได้ ได้ได้เล่นได้โชว์ศักยภาพอะครับและได้ได้ได้ไปต่อ
ครับ
ได้สร้างรายได้ให้พวกเขา
อืมเพราะว่ามัน
เป็นรายการดีนะที่แบบบางบางช้างเผือกก็อยู่ที่นี่เยอะนะครับ
ครับ
แล้วบางคนมันไม่มีเวทีเขาได้เล่น พอมีฟุตบอลเดินสายจัดเยอะๆแบบเนี้ยพวกนักเตะที่ เก่งๆอ่ะได้ได้มาเล่นและได้
อืม
ยังยังไม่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 ทิ้งฟุตบอลไปอะครับอย่างน้อยมีเวทีให้เขาได้เล่นกัน ก็ฝากฝากเชียร์ทีม พวกผมด้วยนะครับเป็นทีม ทีมเรารวมกันตั้งแต่สงขลานคร
อืม
พัทลุง สุราษฎร์
ครับ
แล้วรวมกันเป็นเป็นทีมเดียวแล้วตั้งแต่ภาคใต้กระบี่อะไรก็รวมกันหมดนะครับมามาช่วยกันทำเพื่อให้ ได้ได้เชียร์กันของคนใต้ที่อยู่กรุงเทพครับช่วยกันทำแล้วมาได้พี่น้องอีกแรงก็
ครับ
ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
อืมนะก็
ฝากเชียร์พวกเราด้วยขอบคุณด้วยนะครับ
นะครับก็ฝากเชียร์น้องนาวิน X Amity Light นะครับเอาพี่น้อง ฝากถึงพี่น้องชาวใต้หน่อยนะครับที่เป็นแฟนคลับน้องนาวิน และ Amity Light แต่พูดเป็นภาษาใต้นะพี่นะ เอาแรงได้เลยครับแรงได้เลยฝากพี่น้องชาวใต้พรุ่งนี้แข่งแล้วเอาฝากอะไรหน่อยพี่
ขอบคุณผม
อ่ะนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ <laughs> อ่ะนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับอ่าของ มุมมองการทำทีมการเอ็กกันการร่วมมือกันในการทำทีมฟุตบอลขึ้นมาจนเป็นที่รู้จัก เรียกว่าเบอร์ต้นๆของประเทศไทยในตอนนี้ก็เรียกได้นะครับสำหรับฟุตบอลเดินสาย
โอ้ยัง ยังไม่ถึงนะครับ
อืม
ถ้าหญ้าเทียมพอได้สู้หญ้าจริงขอหลีกทางให้บิ๊กบิ๊กเขาก่อนครับ
อ่ะก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับน้องนวินแล้วก็ชื่นชอบในการทำทีมของพี่น้องและบิ๊กโจ๊กนะครับพรุ่งนี้รายการเงินล้านแข่งกี่โมง
เที่ยง
โอ้ดีเนาะ
แดด
โอ้แดดดีเนาะนี่นี่นี่หาวอยู่เลยหาวอยู่เลยอ่ะก็ ไปเป็นเป็นคนใต้ไงมึงฟังไม่ออกฮะไอ้ว่า
คืออันนี้ก็ลูกครึ่งครับลูกครึ่งภูเก็ตนครศรี
เออ อ๋อพ่อไปภูเก็ตเมียนครศรี
พ่อพ่อนครแม่ภูเก็ตแต่เขาไม่นับแล้วว่าเขาเป็นคนนครนะครับ
อื ม เขาจะไปอยู่
ลืมถิ่นลืมถิ่น
อ๋ออ๋อ
ก็ปานุพงศ์
อ๋อมึงที่ลืมตีนจริงนะก๊อฟนะ อ่ะครับวันนี้ก็ บทสัมภาษณ์ระหว่างบิ๊กโจ๊กบิ๊กน้องก็จบนะครับก็เป็นการก็เตรียมทีมนะฮะเงินล้านนะอ่ะเมื่อกี้ค้างไว้ใครเป็นแฟนอ่าน้องนาวินเอ็กซ์ Amity Light แล้วก็เอ็กกับพี่พีกับตันกันตาด้วย
ใช่ครับ
รายการเงินล้านครั้งนี้ลพบุรีนะครับพรุ่งนี้ก็ติดตามที่เพจเทิร์นโปรมีเดียนะครับ อ่ะวันนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเล่นเป็นทีมด้วยนะอยากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น sub เร็วๆนะฮะนะถ้าถึงเนี่ยผมได้ผมจะได้สร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะฮะแล้วก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ <laughs> อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กและก็พี่น้องด้วยนะครับที่มาให้เกียรติสัมภาษณ์กับเราสวัสดีครับลูกเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่า
ครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับก็เดี๋ยว ลาตรงนี้ครับพบกัน อี พี หน้า อี พี ที่แปด ต้องบอกเลยว่าไม่รู้หรอกจะว่าจะมาเคลียร์แบบใจหรือว่าจะพูดมาทีนี้ก็ ถ้าต่อยกันก็มาเจอที่นี่ได้นะครับถ้าอยากเคลียร์ใจนะครับนะถ้ารักกันก็มาที่นี่ได้นะครับอ่ะลาไปก่อนครับ TALK PEN TEAM อี พี ที่เจ็ดครับพบกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
ดีครับ
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Bangkrirk Design แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาที่ให้คุณมากกว่าคุณภาพ สโมสรฟุตบอล พี บี ดี เอส น้องรัก พี บี คู่ Supporter มีเดียสมังกร รับไลฟ์สดจัดการแข่งขันทั่วประเทศทั่วประเทศไทย Fu-Alone Shop แบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่น สัญชาติไทย ใครใส่ก็ดูดีแพนด้าช็อปร้านเสื้อฟุตบอลและฟุตซอลเดินสาย สั่งซื้อได้ที่ Facebook Shopee และช่อง TikTok ทู เอส Store Ayutthaya ช็อปรองเท้าฟุตบอลมือหนึ่งและมือสองรับประกันอายุการใช้งานราคาจับต้องได้ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด แอท ทู เอส อยุธยา และเพจ Facebook ทู เอส Store Ayutthaya บริษัทธีรพัฒน์ชิปปิ้งแอนด์เซอร์วิส จำกัดพี่ใหญ่ที่รพัฒน์สนับสนุนโดย Bangkrirk Design